วันนี้มีงานสำคัญที่จะต้องไปนะคะ รู้เราก็รู้แล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พายุเข้าฝนตกหนักนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยฝนตกเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นจังหวะอะไรที่ดีมากๆ พอช่วงเที่ยงบ่ายมาเนี่ยฝนก็หายนะคะ พอจะมีแดดบ้าง เราก็เลยได้เวลาไปแต่งตัวนะคะ แต่งตัวชุดนี้ก็เพื่อนเพื่อนถ้าเป็น เอฟ ซี กันก็คงจะเคยเห็นแล้วนะคะ ที่ว่านำมาโชว์ให้ชมว่าเปิดตู้เสื้อผ้าและเอาเสื้อผ้าที่ใส่ออกงานมาให้ชมนะคะ วันนี้เราก็เลือกใส่ชุดสีชมพูนี่นะคะ ก็เป็นผ้าไหมอะค่ะ แล้วส่วนเสื้อก็เป็นผ้าผ้าชีฟองนะคะ ผ้าชีฟองสวยค่ะ วันนี้เราก็เลยแต่งตัวสวยหน่อยไปงานสำคัญก็ต้องแต่งตัวให้เอ่อภูมิฐานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราไม่ใช่เด็กแล้วเราก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยสุภาพค่ะ กดติดตามนะคะ แล้วตามมาชมค่ะ เดี๋ยวมาชมกันว่าเราจะไปยังไงนะคะ และจะมีอะไรงานนี้เป็นยังไงนะคะ ตามมาชมค่ะ มาชมกันค่ะ วันนี้จะมีงานค่ะ ได้ใส่ชุดสวยที่เคยโชว์ให้ชมแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาใส่ชุดสีชมพู วันอื่นก็จะใส่ชุดแล้วแต่นะคะ แล้วแต่โอกาส วันนี้ก็ใส่สีชมพูค่ะ นะคะ ก็คงสวยนะคะ อากาศมันอึมครึม มีฝนตกตลอดทุกวัน เราก็เลยใส่สีสดใสหน่อย ใส่สีฟ้าก็รู้สึกไม่เข้ากับบรรยากาศ ใส่สีเหลืองก็คงไม่ไม่เข้านะคะ เอาสีชมพูเนี่ยแหละค่ะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคงได้มีโอกาสคุยกันยาวๆนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปงานก่อน ต้องไปเนิ่นๆนิดนึงนะคะ ไปช้าไม่ดี <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสมาลงคลิปนี้นะคะ ทำคลิปให้ได้ชมกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะที่งานนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายลงงานทั้งหมดนะคะ คงไม่มีโอกาสอย่างนั้น เดี๋ยวได้คุยกันใหม่ค่ะ ไปค่ะ ได้เวลาไปแล้วนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ใช้เวลาเดินทางไปก็ไม่นานค่ะ แป๊บพริบตาเดียวเรามาถึงแล้วนะคะ มาที่โบสถ์อันศักดิ์สิทธิ์นี่นะคะ สามร้อยห้าสิบ ปีค่ะ ปีนี้ก็จะมีช่วงเดี๋ยวช่วงปลายปีนะคะ เดือนธันวาค่ะ จะมีฉลองใหญ่นะคะ สามร้อยห้าสิบ ปี แต่วันนี้ก็เป็นวันฉลองที่สำคัญค่ะนะคะ เป็นความสำคัญของชาวแคทอลิกนะคะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือมีบาทหลวงที่มาทำมิสซาเนี่ยนะคะ เยอะมากมายค่ะ ร่วม สี่สิบ องค์ เพราะว่า เออจะใช้เลข สี่สิบ นี่เพราะว่า ก็มีเออบาทหลวงหลายๆท่านเนี่ยนะคะ ก็เออเป็นเขาถ้าเป็นพุทธก็เขาเรียกว่าพรรษาใช่ไหมคะ สี่สิบ พรรษาเนี่ยนะคะ แต่ของคริสต์เราก็เรียกว่าบวชมา สี่สิบ ปีนะคะ ก็เลยมาร่วมฉลองก็ถือว่าวันนี้เป็นฉลองใหญ่ค่ะ และโบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่ก็มีคนมาเยอะมากๆค่ะ เราก็เลยต้องมาก่อนด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะแน่นแล้วเราก็จะไม่มีที่นั่งที่ที่เราสามารถเลือกได้นะคะ อันนี้เราก็ได้มาก่อนเวลาเล็กน้อย แต่คนเขาก็มากันก่อนแล้วนะคะ คนที่เขาอยู่ไกลๆเขาก็โบสถ์นี้มีชื่อเสียงมากๆ เขาก็อยากมาอยากมาชมนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ เชิญฟังได้นะคะ ตอนระหว่างนี้มีพิธีพอดีค่ะ ตัดให้ชมเล็กน้อยนะคะ
ก่อนที่ตัวแทนของเรา จะพูดขอบคุณ
พิธีการในวันนี้ก็มีประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะคะ
ประธานทั้งสาม
เราก็ถ่ายคลิปมาให้ชมประมาณสองนาทีสามนาทีแค่นั้นนะคะ ไม่เป็นการรบกวนเพื่อนๆที่ไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกันกับเรา แต่เราก็เอามาให้ชมเพื่อให้เห็นว่าเอ่อการอยู่ร่วมกันเนี่ยมีอะไรบ้าง มีอย่างไรบ้างนะคะ ก็หวังว่าคงจะทำให้เข้าใจในสิ่งต่างๆได้มากขึ้นนะคะ เป็นการอยู่ร่วมกันนะคะ วันนี้พิธีก็จบสิ้นจบแล้วนะคะ ก็เสร็จพิธีแล้วก็กลับบ้านค่ะ กลับถึงบ้านมาพอดีก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากๆนะคะ ถึงบ้านปุ๊บก็ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ เราก็บอกเป็นโชคดีนะคะ แล้วก็จิตใจเบิกบานค่ะ ไปร่วมพิธีมาเนี่ย กลับถึงบ้านแล้วก็แช่มชื่นแจ่มใสนะคะ แบ่งบุญนะคะ นำบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็หวังว่าสิ่งดีๆก็จะทำให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมนี้ได้รับผลประโยชน์ ได้รับเอ่อจิตใจที่เบิกบานไปด้วยนะคะ กลับถึงบ้านก็ฝนตกนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ก็
ถ้าชื่นชอบก็กดติดตาม
เอ่อ
กดไลค์กดแชร์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ
วันนี้ก็คงคุยกันเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ